หลักการแตกแรงเนี่ย x cos sin y นี้ไม่ใช้นะ เราจะใช้ cos คือชิดนะครับ sin คือข้าม เพราะ cos มันคือชิดฉากอะไรเงี้ย เช่นเป็นรูปนี้ใช่ป่ะ ถ้าเราจะแตกแรงเข้าแกน x เอฟ หนึ่ง เนี่ยเขาให้มาเป็น สี่ร้อยห้าสิบ ทำมุม สามสิบ กับแกน y ถ้าเราจะแตกแรงเข้าแกน x แตก เอฟ หนึ่ง เข้าแกน x อย่างนี้นะ แต่ เอฟ หนึ่ง เข้าแกน x มันจะไปทางนี้ใช่ป่ะ เอฟ หนึ่ง เข้าแกน x นะครับ อย่างนี้มันต้องเป็น เอฟ หนึ่ง sin สามสิบ ครับ เอฟ หนึ่ง sin สามสิบ องศานะครับ สี่ร้อยห้าสิบ sin สามสิบ อันนี้นะครับคือ F แกน x นะครับ เราสามารถจำไปได้ว่าชิด cos ห่าง sin ชิด cos นะครับห่าง sin ขอโทษด้วยลายมือพี่เป็นแบบนี้ จดไปจดมาห่างนะครับ เออห่างอะไรชิดอะไรนะครับ ห่างคือห่างมุมเนี้ยมุม สามสิบเนี่ยครับ ห่างมุมก็คืออยู่ตรงนี้ จริงๆมันอยู่ตรงข้ามมุมนะครับ แล้วก็ชิดคือนี่นะครับ ฝั่งนี้คือประชิดมุมนะครับ มุม สามสิบ เพราะฉะนั้นถ้าแตก เอฟ หนึ่ง เข้าแกน y มันจะกลายเป็น เอฟ หนึ่ง cos สามสิบ อย่างเงี้ยนะครับ เอฟ หนึ่ง cos สามสิบ นะครับ นี่คือ fy หลายคนรู้แล้ว หลายคนยังไม่รู้ใช่ป่ะ หลายคนลืมนะครับ ก็ถือเป็นการทวนไปในตัว อันนี้คือ เอฟ หนึ่ง นะ จริงๆก็มี เอฟ สอง ด้วยครับ แล้วเขาก็จะมีมุมแบบแปลกๆให้ มุม สาม สี่ ห้า นะครับ อันนี้เป็นมุมแบบสามเหลี่ยม ที่เรียกว่ามุมแบบสามเหลี่ยม การแตกมุมของไอ้ไอ้แรงเนี่ย แตกไง เราจะใช้หลักการชิดคอสห่างไซน์เหมือนกัน คือเราจะเริ่มด้วยการ เริ่มด้วยการใส่มุมไปสักมุมก่อนนะครับ เช่นมุมนี้พี่ให้เป็นมุมเซตา มุมนี้เป็นมุมเซตาสมมุติว่า ไม่เอาดีกว่าวะสมมุติวาดรูปใหม่วาดรูปใหม่ สมมุติเป็นแรงใดๆ แรงใดๆ แบบนี้นะครับ อันนี้เป็น F แล้วกันนะครับ แล้วก็เขาให้มุมมาพี่เปลี่ยนเลขมุมดีกว่าเป็น ห้าสิบสอง สิบสาม เป็นสามเหลี่ยม มันเป็นอัตราส่วนสามเหลี่ยมเนาะ ห้าสิบสอง สิบสาม นะครับ เออเราจะมีการสมมุติเซตาไว้สักมุมนะครับ เช่นมุมนี้ คือมันจะได้ว่าอันนี้จะเป็นมุมฉากใช่ปะล่ะนะครับ แล้วก็กำหนดเซตาไว้สักมุม เช่นเป็นมุมนี้ มุมนี้เป็นมุมเซตานะครับ แล้วถ้าสมมุติเราจะแตกมุม แล้วเราจะใช้เซตานะครับ เราก็จะได้ว่าถ้าเอา f เนี่ยครับ มาแตกเข้าแกน x เนี่ย f เข้าแกน x อย่างนี้นะ f นี้นะครับ มันก็จะได้ว่า fx เนี่ยก็จะเท่ากับชิดคอสห่างไซน์ใช่ปะ f มันอยู่ชิดมุมนะ มันก็จะเป็น f cos เซตา อ่ะอยู่แล้วนะถ้าแตะเข้าแกน y ตรงนี้ก็จะเป็น f y เนี่ยก็คือ f sin เซตา ใช่ป่ะก็ปกตินะครับเสร็จแล้วเราก็ค่อยมาดูไว้ว่าไอ้มุมเซตาที่ว่าเนี่ยนะครับมันเป็น cos เซตา เราก็จะมีหลักการอยู่ว่าตอนที่เรา ตอนที่เราท่องตรีโกณมิตินะครับถ้าตรงนี้เป็นมุมเซตาตรงนี้เป็นมุมฉากเงี้ยนะครับด้านนี้จะเป็นด้านฉากใช่ป่ะด้านนี้จะเป็นด้านข้าม นะครับแล้วก็ด้านนี้จะเป็นด้านชิด ขอไข่ข้ามนะครับตรงนี้เป็นด้านชิดถ้าเราอยากได้ cos เซตา cos คือชิดส่วนฉาก ชิดส่วนฉากนะครับชิดอยู่ตรงนี้นะครับฉากอยู่ตรงนี้นะครับเราก็มาดูเลขตรงนี้เลยก็ได้นะอันนี้คือชิดชิดคือสิบสองฉากคือสิบสามงั้น cos เซตาเราก็ไม่ติดเป็น cos เลยเราติดเป็นสิบสองส่วนสิบสามนะครับเราจะได้ว่าตรงนี้มันคือ f คูณสิบสองส่วนสิบสาม นะในทำนองเดียวกับ fy นะครับเราใช้ sin เซตา sin คือข้ามส่วนฉากใช่ปะข้ามส่วนฉากอันนี้คือ sin นะครับข้ามคือห้าใช่ปะฉากคือสิบสามนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ sin เซตาก็คือห้าส่วนสิบสามมันก็จะเป็น f คูณห้าส่วนสิบสาม fx fy นะครับโอเคเพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะ หลักการคือกำหนดมุมเซตาไว้ใช่ไหมแล้วก็ใช้ cos ไซน์แล้วก็ค่อยมาดูว่าไอ้ cos น่ะมันคือเลขอะไรส่วนเลขอะไรใช่ไหมไซน์คือเลขอะไรส่วนเลขอะไรนี่คือทฤษฎีนะครับแต่ในเชิงปฏิบัติในเชิงที่เราคำนวณจริงๆนะครับเราจะไม่เสียเวลาตั้งมุมเซตาไว้นะครับมันจะมีหลักการจำอยู่นิดนึงนะครับนิดเดียวหลักการจำคือว่า มันจะมีด้านด้านสิบสามเนี่ยเราจะเรียกว่าด้านฉากใช่ปะ ด้านสิบสามคือด้านฉากนะครับอันนี้คือฉากนะครับแล้วก็จะมีด้านที่ขนานแกน x นี่คือด้าน สิบสองนะครับด้านที่ขนานแกน y คือห้า นะจะเห็นว่าถ้าเราแตะเข้าแกน x อ่ะมันจะคูณด้านที่ขนานแกน x ส่วนด้วยด้านฉาก ใช่ปะสิบสองส่วนสิบสาม ถ้าแตะเข้าแกน y คือมันจะคูณด้วยด้านที่ขนานแกน y ส่วนด้วยด้านฉาก นะครับนี่คือด้านขนานแกน y อ่ะ ขนาน แกน y นะครับนี่คือด้านขนานแกน x สิบสองคือด้านขนานแกน x เนาะเออสิบสามนี่คือด้านฉาก อันนี้คือพื้นฐานเลยไหมพื้นฐานสำคัญมากเป็นรากฐานเลยนะครับเอาไปใช้ต่อเยอะมากนะครับงั้นแปลว่าถ้าเราได้ตรงนี้แล้วไม่ทันกดจุดไว้นะนะครับ ไม่ทันกดหยุดไว้จดไว้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาต่อ พอเราได้ตรงนี้แล้วนะครับเราก็มาใช้เทคนิคนี้ในการแตกมุมนะครับมุมเซตาที่กำหนดไว้ลบเลยไม่เอาแล้วนะครับเราจะใช้ หลักการคือถ้าแตกเข้าแกน x แล้วก็ fx ใช่ป่ะแตกเข้าแกน x ก็คูณด้านขนานแกน x ส่วนด้วยด้านฉากนะครับนี่ก็เหมือนกันถ้าสมมุติเราจะแตกมุมเปลี่ยนสีนิดนึงอะ สีนี้ละถ้าแตก เอฟ สอง เข้าแกน x เอฟ สอง เข้าแกน x นะ ต้องคูณด้วย เอฟ สอง เข้าแกน x ก็จะเป็นคูณด้วยระยะที่ขนานแกน x ส่วนด้วยระยะฉากระยะฉากคือไหน ฉากคือด้านที่ด้านที่ตรงข้ามมุมฉาก เขียนไปก่อนนี่คือมุมฉากนะครับด้านที่ตรงข้ามมุมฉากคือห้าอันนี้คือด้านฉาก ถ้าแตกเข้าแกน x คูณด้วยระยะ x ส่วนระยะฉาก x ส่วนฉากนะครับมันก็จะคูณด้วยสามส่วนห้า อืมนี่คือ fx นะครับ fy เขียนใกล้ๆกันอันนี้คือ fy มันสั้นกว่าหน่อยนี่ว่าปึ๊บปึ๊บอยู่แถวๆนี้ fy นะครับก็คือเอา เอฟ สอง ครับแต่เข้าแกน y เราจะคูณด้วยระยะ y ระยะ y คือสี่ใช่ปะส่วนด้วยระยะฉากคือห้านะครับเราก็จะคูณด้วยสี่ส่วนห้า แค่นี้เลยนะครับแต่เข้า x คูณ x ส่วนฉากแต่เข้า y คูณ y ส่วนฉาก จบ แค่นี้ นะ เอ่อส่วนถ้าเป็น มุมเซตาใช่ปะก็ชิดคอสห่างไซน์ ชิดคอสห่างไซน์นะครับโอเคนี่คือพื้นฐาน พื้นฐานนะครับทีนี้เราจะเอาไปใช้จริงแล้วนะเราก็จะไปใช้ในการแตกมุมแตกมุมของพวกนี้นะครับ จริงๆแล้วถ้าเราไม่ถนัดใช้แบบนี้นะครับเราใช้มุมเซตาธรรมดาก็ได้นะครับคือเราจริงๆแล้วเราก็สามารถหามุมเซตาได้นะครับเช่นสมมุติว่าถ้ามันเป็นสามเหลี่ยมสามสี่ห้านี้ใช่ปะ สามเหลี่ยมสามสี่ห้าอย่างเงี้ย ใช่ไหมสาม สี่ห้าแบบนี้นะนะครับเราก็สามารถหามุมได้มุมเนี้ย นะครับเราก็จะใช้แบบ arc sin arc cos arc tan น่ะซึ่งส่วนใหญ่เราจะรู้ส่วนใหญ่เขาจะค่อนข้างให้สองตัวนี้มาเยอะตัวนี้อาจจะไม่ให้มาบ้าง ครับในแต่ละโจทย์ในแต่ละรูปเพราะด้านนี้กับด้านนี้มันวัดง่ายอืมงั้นถ้าเขาให้มาแค่สองด้านนี้มันนะ สองด้านนี้เนาะมันก็คือด้านสมมุติถ้าเราหามุมนี้มุมนี้เป็นเซตาด้านนี้คือด้านตรงข้ามนะครับด้านนี้คือด้านชิดมุมนะครับมันก็จะเป็นข้ามกับชิดนะครับข้ามชิดก็จะเป็น tan ปะ ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดนะนะครับ tan คือข้ามส่วนชิดนะครับงั้นเราก็จะใช้ arc tan ข้ามคือสี่ชิดคือสาม arctan สี่ส่วนสาม กดเครื่องคิดเลขเลยก็ได้นะจะหามุมใช่ไหมเราก็กดเครื่องคิดเลขนะครับ การกด arctan ไม่ยากครับก็คือกด shift แล้วก็กด tan มันจะเป็น arc arctan อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็สี่ส่วนสาม กดเศษส่วนได้ปะไม่ได้นะครับกด shift tan นะครับแล้วก็เศษส่วนสี่ส่วนสาม นะครับเมื่อกี้พี่เปลี่ยนโหมดก่อนหน้านี้พี่ใช้เวกเตอร์เดี๋ยวค่อยสอนแหละนะครับก็คือได้ ห้าสิบสามจุดหนึ่งสาม อันนี้คือมุมเลยนะครับซึ่งแปลว่าเราก็จะได้มุมนี้ครับก็คือ ห้าสิบสามจุดหนึ่งสาม องศา แล้วพอเราได้มุมเราทำไงต่ออ่ะเราก็เอามุมนี้ครับ ห้าสิบสามจุดหนึ่งสาม ก็คือมุมนี้ แล้วเราก็จะใช้ step มุมนี้เลยก็ได้นะครับก็เป็น cos ห้าสิบสามจุดหนึ่งสาม sin ห้าสิบสามจุดหนึ่งสาม ก็ได้ได้เหมือนกันนะครับใช้ step มุมก็ได้ ครับ ต้องดูอาจารย์ด้วยอาจารย์บางท่านเขาจะ fix ว่าเขาอยากให้ใช้สามเหลี่ยมเป็นเขาก็จะห้ามใช้มุมถ้าให้มุมแบบนี้ถ้าให้มุมแบบสามเหลี่ยมคล้ายมานะห้ามใช้มุมเป็นองศาให้ใช้สามเหลี่ยม อย่างเงี้ยก็มีนะครับแต่ถ้าอาจารย์ไม่ fix ก็แล้วแต่ อาจารย์ไม่ strict เราก็ยังไงก็ได้นะครับหามุมก็ได้หรือว่าใช้สามเหลี่ยมก็ได้